โอ้โห ออกตัวนี่โหดๆกันทั้งนั้นเลยครับ มาดูบ่อดินกันบ้างครับผม สุดจัดเลย ออกไปเมื่อสักครู่พ่อใหญ่ตั้มครับ คิวต่อไปครับเดก้าสีขาว พี่เอี้ยงของเราครับ วันไหนมีงานก็มาวิ่งดินครับพี่เอี้ยง วันไหนไม่มีงานครับขายก๋วยเตี๋ยวช่วยภรรยาสุดสวยครับ แถวแถวหน้าปั๊มพีที อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอร่อยด้วยไปอุดหนุนไปชิมไป รับประทานกันครับ นี่คือฝั่งของบ่อดินครับ อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับ โปเปโก้ SK 200ครับซูเปอร์ X ของทางด้านผู้ใหญ่จันทร์ นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านปอแดงครับ ตำบลหัวฝาย แคนดงบุรีรัมย์ครับ ผู้รับเหมาวันนี้ ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับการ บรรทุกดินออกครับ เหลือดินแค่ ไม่เยอะครับ หมดเนินนี้ก็ จบ นะครับ เดี๋ยวดูพี่เอียงจะลั่นให้เราฟัง นะครับรอชมขาออกกัน ปล่อยตัว เอา โอ้ดังลั่นเลยครับ ดังลั่นเลย ไล่ตูดกันมาครับเสียโบ้เดก้านครสามหลัง ตามมาด้วยเมกาสีแดงครับ คันนี้ครับเสียกรลูกแม่กายครับ รอชม รอเชียร์และก็รอลุ้นไปด้วยกันครับ บ่อดินมหาโหด พิกัดที่นี่ครับก็คือ บ้านพี่ไม้ตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ความสนุกตื่นเต้นเร้าใจมีให้ชมตลอด ทำงานหน้าฝนต้องอดทน แล้วก็ทำใจครับ ปล่อยตัว เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เอา โอ้ไปได้เฉยเลย คันนี้175นะครับ โอ้โหเสียกรเกือบเสียตูดแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว เสียบู้เสียบู้ เน่าแล้วครับเน่าแล้วครับ โอ้โห เจอดินทรายถึงกับไปไม่เป็นเลย เสียบู้ นครสามหลังครับเดก้าสุดหล่อ จะติดรถหนักไม่ติดมาติดรถเปล่านี่มันเสียศักดิ์ศรี รอชมขาออก โอ้โหครับมีพี่ใหญ่เข้ามา อ้าวพอพี่ใหญ่พ้นไปครับเดี๋ยวซูมไปดูใกล้ๆครับ ห่างจากนี่200 เมตร พ่อใหญ่ตั้มครับติดลมแล้วครับเรียบร้อยครับอยู่ที่เท game over เลยครับโอ้โห พ่อใหญ่ตั้ม เดี๋ยวรอดู นครสามหลังครับ จะรอดหรือเปล่า ถ้ารอดเดี๋ยวเราจะตามไปดูพ่อใหญ่ตั้มถ้าพ่อใหญ่ตั้มยังไม่ขึ้นนะครับ ปล่อยตัว เอา ไปแล้วเสียบู ไปแล้ว เมกา500สีแดงครับ โอ้พ่อใหญ่ตั้มขึ้นพอดีเลยฝั่งโน้น เสียดายครับเสียดาย เสียดายช็อตเด็ดช็อตมัน ต่อไปมาดูพี่ใหญ่ครับ นะครับพี่ใหญ่เข้ามา2 คันเลย เดี๋ยวรอชมกันครับ แต่ว่าตอนนี้ ดูเมกา500สีแดงสุดหล่อสุดสวยคันนี้กันก่อน โอ้โห นี่คนขับ10 ล้อนะครับตัวเล็กนิดเดียว สุดยอดมากๆ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่อีกแล้วครับ ปล่อยตัวเอา ไปแล้ว เมกา500ต่อไปเป็นคิวพี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่กับน้องเล็กวันนี้ จัดความมันเต็มที่ครับที่บ่อดินแห่งนี้ครับ10 ล้อคันนี้ท่อดังลั่นเลย วันนี้พี่ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจะโชว์ให้น้องเล็กดู ว่ารถแรงมันเป็นยังไง ถอยยาวมาแล้ว ฮีโน่ครับ รอชมขาออก โอ้ อ้าวพ่อใหญ่ตั้ม น้องเล็กมาบอกขอก่อนครับ ขอก่อนพี่ใหญ่ พอใส่แค่ 3-4 ตักเท่านั้นเองครับพี่ใหญ่นี่ล่อไป10 โอ้โหดังลั่นครับ สุดจัดเลย ไปกันหมดแล้ว ในบ่อตอนนี้ก็เหลือแค่พี่ใหญ่คันเดียวครับ10 ล้ออิซูเดก้าครับ คนขับนี่ตัว นิดเดียว แต่ว่าสุดยอดมากๆ อ้าวตั้งลำใหม่ ถึงจุดหมายครับ ต่อไปก็รอดูขาออกครับ ปล่อยตัวครับ ออกไปแบบสบายๆเลยครับ ไปแล้ว ไม่มีใครอยู่ในบ่อแล้วมีแมคโครคันเดียว ก็รอ6 ล้อครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับไปเทด้านนอกกันไม่รู้ไปเทที่ไหน นะครับเดี๋ยวก็จะขอยุติเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะตามไป เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ